วันนี้พี่ไอรอนและเหล่า FC จะมาประกวดการจัดตลาดนัดในแมพ Brookhaven เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสไตล์การจัดตลาดนัดของแต่ละคนจะสวยปังเป๊ะเวอร์ขนาดไหนไปชมกันเลย Let's go boy โอ้ย ชุดนักเรียนยังอยู่เลยโอเคมายังไปเดี๋ยวรอบนี้ปกติเราจะจัดตลาดนัดบนดาดฟ้าแต่ว่ารอบนี้เราไม่จัดละนะครับเราจัดตรงนี้บ่อยไปละ นะครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นดีกว่าอย่างเช่นทางลาดตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เลยตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่ให้ทุกคนนะครับจัดตลาดนัดตรงนี้เลยนะครับขายอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เลยเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยวางตั้งแต่ตรงเนี้ยยาวไปถึงนู่นเลยยาวไปนู่นไปสุดขอบนู่นเลยขอแบบเบิ่มๆนะรอบเนี้ยรอบนี้ไม่จำกัดครับแบบเราแบบอยากขายอะไรก็แล้วแต่ครับขายลงขายรถขายบ้านขายไอติมขายผลไม้ขายลูกโป่งตุ๊กตามงตุ๊กตาหมีดอกไม้อะไรเงี้ยเสื้อผงเสื้อผ้าอันนี้ได้แล้วแต่ครับ แล้วแต่จินตนาการของเราเลยนะครับขอดูความแบบสวยงามว่าความจินตนาการความ create ของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยว่าแบบเป็นแค่ไหน เราจะดูนะว่าสวยหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เล็กเราแป๊บนึงอันนี้จะเป็นประกวดเขาเรียกว่าตลาดนัดถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวเราเรียกเราแป๊บนึง แป๊บนะ พี่ขอกวนแป๊บนึงตรงนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวพี่จัดให้ประมาณนี้ นะครับเราก็เขียนชื่อไปด้วย เรียบร้อยอุ้ยสวยเหรอ เรียบร้อยประมาณนี้แล้วกันนะครับจัดเสร็จละอ๋อ เอ้ยดูดีเฮ้ยของใครเนี่ย อันนี้ร้านหมูกระทะใครเนี่ยเอาดีๆน่ารักอ่ะ เอ้ยน่ารักอ่ะหมูกระทะเราตกแต่งสวยมากเลยอ่ะแบบถ้ามีของจริงมีแบบนี้นะโคตรเท่อ่ะไม่มีใครทำแบบร้านขายเครื่องดนตรีโอ้ยดีไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเจอละ ร้านขายเครื่องดนตรีนี่ไงน้องเลิฟว้ายนะคะแรงมาก ร้านขายรถระเบิดแล้วมันอ่ะ เว้ยเครื่องดนตรีมาเพียบเลยนะเอ้ย พอพี่บอกว่าอยากได้เครื่องอะไรนะร้านขายเครื่องดนตรีนี่มากันเต็มเลยนะ ขอส่องหน่อยนะขอส่องหน่อยนี่ก็คือตลาดนัดนะครับให้ดูป้ายตลาดนัดจตุจักร by ไอรอนตลาดเซฟวันอ่ะ สู้ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ มายืนรำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยไม่หัวเหลี่ยมอะไรมัน <laughs> บอกเลยว่าอย่าเหลี่ยมเยอะเนี่ยเห็นปะ ออกมาทีหัวเหลี่ยมเลยโอ้ยเราดูดีนะเดี๋ยวเราให้ดูแบบคร่าวๆก่อน เดี๋ยวให้ดูแบบคร่าวๆก่อน ให้ดูแบบคร่าวๆดูดีนะ ดูดีดูดี เฮ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยมากเลยเป็นตลาดนัดที่โคตรสวยอ่ะเอาดีๆเหลือเวลา2 นาทีนะครับ2 นาทีหมดเวลาถูกต้องครับน้องจูจี้
2,000 years later.
หมดเวลายังหมดเวลาแล้วเนี่ยน้องนิสัญยังน้องตังสัญญาสัญยัง ร้านสัญยังนี่คือร้านอะไรอ่ะอุ้ยมันคาเฟ่เลย มันคาเฟ่เลย โอ้ยสัญยังอ่ะโอ้ยมีเล่นเปียโนให้ฟังด้วย มีแบบเล่นเปียโนด้วยแบบเข้าร้านมาได้ยินเสียงแบบเปียโนเบาๆอะไรเงี้ยดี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 คอยติมฟรี1แท่งครับเจ้าของร้าน เดี๋ยวพี่ให้คะแนนนะรอบนี้จะเป็นการประกวดให้คะแนนด้วยนะ ขอไอติมหนะครับแท่งหนึ่ง เอ้ยไม่ได้กินเองครับขอไอติมแท่งหนึ่ง นี่ไงได้ละโอ้ยขอบคุณครับโอ้ยอ๋อคิโมจินะอร่อย คิโมจินะอร่อยอร่อยจุงเบยไหนขอถ่ายรูปกับแม่ค้านะครับถ่ายร้านหน่อยร้านสวยร้านสวยขอถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองเช โอเคน่ารักโอเคร้านของน้องตังสวยมากเลยร้านนี้พี่ให้9คะแนนเลยครับน้องร้านของน้องตังตังพี่ให้9คะแนนเลยนะเป็นร้านแบบคล้ายๆกับคาเฟ่นะคาเฟ่ที่แบบ ดูดีอะสวยงาม นะครับร้านต่อไปครับร้านต่อไปเดี๋ยวเก็บไอติมก่อนโอเคร้านต่อไปครับร้านหมูกระทะร้านหมูกระทะ by น้องอะไรนะน้องติ๋น น้องตินเหรอน้องตินใช่ปะ น่าใช่ น้องตินนะครับนี่ก็จะเป็นหมูกระทะแบบนี้เลยนะครับ basic แบบนี้มีเตาหมูกระทะสี่เตานะครับก็คือแบบมากับกลุ่มเพื่อนมากินได้เลยร้านน้องตินน้องตินอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับให้กี่คะแนนเดียว ร้านนี้ให้สัก 7.5 ละกันนะครับถือว่าพี่ว่าของตกแต่งมันยังน้อยไปนิดนึง เอ้ยนี่ร้านเดียวกันไหมเนี่ย อันนี้ร้านเดียวกันไหมเนี่ยร้านเดียวกันไหมเนี่ย เนี่ยร้านไอติมเนี่ย ร้านนี้ให้ 7.5 นะครับของตกแต่งยังน้อยไปต่อไปร้านต่อไป ร้านนี้ร้านอะไรอ่ะน่าจะคนละร้านนะแต่เจ้าของร้านไป เจ้าของร้านแม่ค้ากลับมาก่อน เอ้ยเจ้าของร้านอยู่ร้านเฝ้าอยู่ร้านดูร้านตัวเองด้วย อยู่ร้านตัวเองก่อนอยู่ร้านตัวเองก่อนโอ้โหแม่ค้าไม่อยู่ร้านตัวเองนะมูแต่ไปช้อปปิ้งร้านอื่นเนี่ยโอ้ มาดูแลร้านตัวเองเลยแม่ค้าไปไหนหมดเนี่ยโอ้ ร้านขายติมเหรอ ทำไม basic จังเลยดูไม่มีอะไรเลยร้านนี้ให้ 7.5 เหมือนกันนะครับดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยแบบน้อยไปนิด 7.5 แล้วกัน ร้านต่อไปครับโอ้ยเรายี่ห้าหลักพี่รอบสุดๆร้านอะไรอ่ะ เปิดหมวกเล่นเปียโนจริงวะเนี่ยเอ้ยโอ้ยนี่ไม่ใช่เป็นร้านค้านะเป็นแบบ ร้านเปิดหมวกเอ้ยสวยจัด เอ้ยนี่ดีนี่ดีน้องยี่ว่าสวยจัดแต่ว่าสิ่งที่พี่ชอบที่สุดนะครับเราเขียนแคปชั่นว่ารักพี่ร่อนสุดๆพี่ก็รักน้องยี่ว่าสุดๆเหมือนกันนะครับน้องยี่ว่าพี่ให้ 8.5 เลยน้องยี่ว่าสวย สวยสวยสวยน้อง 8.5 เลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้น้องยี่ว่าก่อน น้องยี่ว่าเขาแบบ เปียโนเปิดหมวกไงตังค์อยู่ไหนวะแป๊บนึงพี่หยิบตังค์ให้น้องยี่ว่าแป๊บนึง อันนี้นี่เจอละน้องยี่ว่าครับเอาไปเลยมาเลยมานี่มานี่ เอาไปเลยน้องยี่ว่า เอาไปเลยครับเล่นเปียโนเพราะมาก ปิ้ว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  มีร้านต่อไปร้านต่อไปร้านอะไรอ่ะ ร้านต่อไปนี้ร้านนี้เลยมันชื่อว่าร้านของน้องซันนี่ปะบ้านผีสิงสุดเฮียนออกขึ้นไปข้างบนหนอจริงปะเนี่ยเอาดีๆอ๋อ อ๋อ จริงปะเนี่ยเอ้ยเข้ามาแล้วมันเป็นข้างในมันมีบ้านผีสิงข้างในหรอ โอ้ ร้านนี้จัดเต็มจัด โอ้ยร้านเอ้ยดีดีดีคือแบบมีหมูกระทะข้างในด้วยเอ้ยใช่ มีบ้านผีสิงข้างในอ่ะโอ้โหวางอลังการมากของใครของน้องซันนี่หรอไปเลย9คะแนน ให้9คะแนนครับ เยี่ยมมากดีมากขอบคุณครับตอนนี้9เลยมีอีกเหรอใช่เหรอมีตรงไหนอีกอ่ะ จริงปะเนี่ย ตรงนี้อีกเหรอโอ้ โอ้9 9.5 9 9.5โอ้เกินไปแต่ควันเต็มห้องเลยเนี่ย <coughs> <coughs> ควันเยอะไปหน่อย ควันเยอะไปหน่อยแป๊บนึง <coughs> ร้านดีนะแต่ว่าควันเยอะไปนิดนึงเราควรเอาแบบควันออกมาหน่อย9.5แล้วกันโอเค ร้านต่อไปครับร้านข้าวมันไก่แต่ไม่มีไก่เอา มันจะเป็นร้านข้าวมันไก่ได้ไงวะมันจะเป็นข้าวร้านข้าวมันไก่ได้ไงอะฮัลโหลร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่แต่ขายเสื้อนี่งงงมึนตึ๊บเห็นดาวเลย ร้านนี้ให้กี่คะแนนร้านนี้ขายเสื้อผ้าร้านนี้เอาไป7แล้วมั้ง 7.5 พอ พี่ขัดใจตรงร้านไก่ร้านข้าวมันไก่แต่ไม่ขายไก่อ่ะ ต่อไปร้านขายรถของน้องเฟมเป้500 ล้านบาทโอ้ย รถอะไร500 ล้านบาทซุปเปอร์คาร์ร้านไหนดิ โอ้โห500 ล้าน 5,000 ล้าน มันมีตังค์ซื้อครับ เอาไป7 คะแนนครับเอาไป7 คะแนนนะตอนนี้พี่ไม่มีตังค์ซื้อครับโทษฐานตอนแรกก็จะให้ 7.5 นะแต่ว่าลดไปอีก 0.5 เพราะว่าขายแพงเกินไป อะไรเงี้ย ร้านต่อไปครับร้านต่อไป เจ้าของร้านอยู่ไหนวะน่ะอ๋อนี่ไงน้องเลิฟนะร้านของน้องเลิฟชื่อร้านว่าร้านขายเครื่องดนตรีอุ้ยมีบอกราคาด้วยเอ้ยร้านนี้ดี
Wow.
กีตาร์ไฟฟ้าราคา200 บาท กีตาร์ราคา200อยู่ถือว่าไม่แพงนะขาย200เองต่อไปเปียโนราคา360 บาท กลองชุดราคา487 บาทเอ้ยร้านนี้ดีนะมีแบบเขาเรียกว่าแบบมีบอกราคาแบบเสร็จสับเลยอ่ะเอ้ยนี่โคตรเจ๋งโคตรชอบโคตรชอบโคตรชอบอันนี้โคตรดีร้านดีมากร้านนี้เอาไปเลย9 คะแนนครับพี่ชอบตรงที่แบบเราใส่ใจกับรายละเอียดอะใส่ใจกับการขายของอะ มีใส่ราคาด้วยชอบมากเอาไปเลยครับผมน้อง9 คะแนนสำหรับน้อง มาร้านต่อไปครับร้านต่อไปร้านต่อไปใครที่แบบไปประกวดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งออก map นะยังไม่ถ่ายรูปก่อนเลย ใครที่แบบเข้าไปประกวดเสร็จจะเพิ่งออก map นะ พี่เตือนไว้ก่อนนะ อดถ่ายรูปนะอดถ่ายรูปนะ โอเคร้านต่อไปครับ ต่อไปร้านหมูกระทะของน้องยูกิเอ้ยน้องยูกิพี่ชอบมากเลยแล้วร้านเนี่ย คือแบบเราเป็นแบบร้านหมูกระทะที่แบบตกแต่งได้แบบสวยงามมากๆดูดิ เอ้ยหมูกระทะดีหมูกระทะดีนับชอบทำเลมากเลยอะทำเลดีนะมีแบบต้นไม้แบบเป็นชุดเลยอะ ร้านนี้ให้กี่คะแนนเนี่ยเอาประมาณสัก 8.5 แล้วกัน8คะแนนละ8คะแนน 8.5 โอเคสวยมากครับ ร้านต่อไป ร้านต่อไปโอ้ยร้านอะไรอ่ะโอ้ยขายทุกอย่างเลยมึงเนี่ย ร้านขายรถไฟฟ้าร้านขายชุดกองชุดขายเครื่องดนตรีขายเสื้อผ้าขายกอง ขาย แล้วก็ขายรถด้วย โอ้ยนี่เจ๋งอุ้ยขับ <laughs> มีให้ทดลองขับรถด้วยว่ะ ไอ้ร้านนี้ดีนะร้านนี้ตกแต่งถือว่าแบบขายได้ของได้หลากหลายมากร้านนี้เอาไปกี่ประมาณกี่คะแนนร้านนี้ก็8 คะแนนละกันค่ะ8 คะแนนละกันร้านนี้สวยมากเลยนะขายของได้หลายอย่างมากเหลือแค่ขายบ้านเลยแหละตรงเนี้ย โอ้ยอะไรวะน่ะร้านของน้องใครเนี่ย ขายอาวุธลับโอ้โหขายยันปืนอะขอปืนนะกระบอกหนึ่ง นี่เฮ้ยใครห้าวก็เข้ามา ใครห้าวเข้ามา เบื่อแล้วลูกอมอยากอมลูก เอ้ยมีรถถังด้วยว่ะ เอ้ยหลวงพี่จะอาบัติไหมนะนั่งรถถังน่ะ เอาหมดแล้วโหลทำไมอยู่น้อยยังเลยวะตอนแรกนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้นะโอ้จบละ เอามาครับทุกคนมาถ่ายรูปกันหน่อย มาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า นะ มาหนึ่ง หนึ่งสองสามแชะโอเคมาเสร็จ มีไหมน่ะหมดยังหมดยัง ไหนร้านใครอีกร้านใครอีกร้านใครอีก ร้านของน้องยี่วาเอาได้ครับน้องยี่วามา มายี่วามาเอาทุกคนอ่ะทุกคนละมาเต็มตัวนะ3 2 1แชะโอเคเรียบร้อยเสร็จ หมดยังเอาร้านนี้แล้วเหรอได้เอามา เอาให้หมดอ่ะเอาให้หมดอ่ะ มา1 3 2 1แชะโอเคเสร็จ ถ่ายแล้ว หมดยัง หมดแล้วแหละ หมดแล้วเขาเก็บ <laughs> โพคงโมคาไปเก็บลงเก็บลาดไปหมดแล้ว